เมื่อข่าวถึงความสวยบอกไปด้วยว่าเยียดเปียดพอเรื่องเคลียร์จนเสร็จเยียดเปียดผมแกล้งตายเมื่อข่าวถึงความสวยบอกไปด้วยว่าเยียดเปียดพอเรื่องเคลียร์จนเสร็จเยียดเปียดผมแกล้งตายคนเรียกไอ้ตีสี่ตาคุณรู้ว่าผมคือใครปีศาจแจ็คเซ็กจัดให้ว่าฟองฟอดคือผมเองว่าผมเป็นสายหื่นเพราะทุกๆคืนผมไม่เด็กข่าวมวยสวยตัวเล็กโอ้คนนี้แม่ของลูกตามถึงสุกี้น้ำผมนี่ก็โคตรจะกลัวนักศึกษาวิชาชั่วสิทธิรักสัตรินเก็บเงินที่ประจำลูกตากำคุณได้ยินคนส่งแก๊สหรือพี่วินสรุปว่าเป็นลูกใคร เมื่อคราวถึงความสวยบอกไปด้วยว่าเยียดเปียดพอเรื่องเคลียร์จนเสร็จเยียดเปียดผมแกล้งตายเมื่อคราวถึงความสวยบอกไปด้วยว่าเยียดเปียดพอเรื่องเคลียร์จนเสร็จเยียดเปียดผมแกล้งตายพี่ต่อที่ว่าไม่เคยจะสมหวังความรักผมพังมากกว่าไหนชอบใครที่มีอันเป็นไปแต่งงานทุกลายแต่ไม่ใช่เราพูดถึงความรักพวกคุณก็รู้น้องชมพู่เธออยู่โคตรไกลรักไปถึงแพ้ความไปแล้วเธอก็ไปไม่หันกลับมาเมื่อคราวถึงความสวยบอกไปด้วยว่าเยียดเปียดพอเรื่องเคลียร์จนเสร็จเยียดเปียดผมแกล้งตายเมื่อคราวถึงความสวยบอกไปด้วยว่าเยียดเปียดพอเรื่องเคลียร์จนเสร็จเยียดเปียดผมแกล้งตายคนเรียกไอ้ตีสี่ตาคุณรู้ว่าผมคือใครปีศาจแจ็คเซ็กจัดให้ว่าฟองฟอดคือผมเองว่าผมเป็นสายหื่นเพราะทุกๆคืนผมไม่เด็กข่าวมวยสวยตัวเล็กโอ้คนนี้แม่ของลูกตามถึงสุกี้น้ำผมนี่ก็โคตรจะกลัวนักศึกษาวิชาชั่วสิบรักสักรินเก็บเงินที่ประจำลูกตากำคุณได้ยินคนส่งแก๊สหรือพี่วินสรุปว่าเป็นลูกใคร เมื่อคราวถึงความสวยบอกไปด้วยว่าเยียดเปียดพอเรื่องเคลียร์จนเสร็จเยียดเปียดผมแกล้งตายเมื่อคราวถึงความสวยบอกไปด้วยว่าเยียดเปียดพอเรื่องเคลียร์จนเสร็จเยียดเปียดผมแกล้งตาย เมื่อคราวถึงความสวยบอกไปด้วยว่าเยียดเปียดพอเรื่องเคลียร์จนเสร็จเยียดเปียดผมแกล้งตายเมื่อคราวถึงความสวยบอกไปด้วยว่าเยียดเปียดพอเรื่องเคลียร์จนเสร็จเยียดเปียดผมแกล้งตายพี่ต่อที่ว่าไม่เคยจะสมหวังความรักผมพังมากกว่าไหนชอบใครที่มีอันเป็นไปแต่งงานทุกลายแต่ไม่ใช่เราพูดถึงความรักพวกคุณก็รู้น้องชมพู่เธออยู่โคตรไกลรักไปถึงแพ้ความไปแล้วเธอก็ไปไม่หันกลับมาเมื่อคราวถึงความสวยบอกไปด้วยว่าเยียดเปียดพอเรื่องเคลียร์จนเสร็จเยียดเปียดผมแกล้ง